สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องหมอดินอินเทิร์น
ในคลิปนี้หมอดินอินเทิร์นจะมาสรุปให้ฟังว่ากิจกรรมทั้งหมดที่น้องๆนักศึกษาฝึกงาน จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จะต้องทำกันมีอะไรบ้าง โดยในคลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อหาการฝึกงานเฉพาะในส่วนของกลุ่มวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินเท่านั้นนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่กิจกรรมการใส่เชื้อ โดยในกิจกรรมนี้จะเป็นการทำยาเคลือบเชื้อ หรือการเตรียมหัวเชื้อซึ่งในวันนี้จะเป็นการผลิตหัวเชื้อจุลินทรีย์ในอาหารเหลวหรือบรอธมีเดีย กิจกรรมต่อมาคือการร่อนสบอ เริ่มจากการนำตัวอย่างดินที่เก็บมาชั่ง ใส่ในขวดสำหรับใส่สารละลายดิน จนได้ปริมาตรตามต้องการ แล้วนำไปเขย่าเหวี่ยงแล้วจึงนำมาตั้งให้ตกตะกอน หลังจากนั้นจึงนำไปร่อนผ่านตะแกรงร่อน เมื่อได้สบอที่ผ่านการร่อนมาแล้ว จึงนำมา balance ให้สมดุล แล้วนำไปปั่นเหวี่ยงจึงนำมา suction และนำสบอที่ได้ไปตรวจนับปริมาณภายใต้กล้องจุลทรรศน์แบบ Stereo Microscope ต่อไป นอกจากนี้ยังมีอีกกิจกรรมซึ่งน้องๆนักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้ความสนใจกันมาก นั่นก็คือการสกัด ดี เอ็น เอ การตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยเทคนิค พี ซี อาร์ การสกัดเอนไซม์ และเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับเอนไซม์ดิน แต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่พี่ๆเจ้าหน้าที่ของกลุ่มวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินจัดเตรียมไว้ ทั้งนี้หมอดินอินเทิร์นก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามผลงานของหมอดินอินเทิร์นต่อไปนะคะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของหมอดินอินเทิร์นแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า หากเพื่อนๆสงสัยก็สามารถเม้นถามไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ